คุณผู้ชมคะใครที่รู้สึกเมื่อยล้าเส้นจม และเป็นคนติดนวดนะ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ โดยคุณป้องเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชมพู่พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะคุณผู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนี้
ชมสวัสดีค่ะ
ขายดีค่ะตลาดแล้วค่ะตลาดอีก
อ่
ใช่
นะ
า
ใช่ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของเส้นจมเส้นยึดเส้นตึงหรือว่าใครที่กำลังเขาเรียกว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรมันเส้นมันจมมันลึกนะคะแล้วมันต้องแก้อาการวันนี้วันเรามาในสูตรนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรพัฒนาจากตำรับวัดโพขึ้นชื่อรือชาเรื่องการบำบัดความปวดอยู่แล้วหลายคนมีปัญหาเรื่องของอาการปวดเรื้อรังพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ
คือบางคนเนี่ยปวดจะต้องกินยาชุดกินสเตียรอยด์กินทีแล้วก็แสบกระเพาะแล้วถามว่าถ้าเราปวดเรื้อรัง3
เออ
ปี 5 ปีเราจะกินยาชุดยาแก้ปวดทุกวันมันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวไตพัง
ไตพังตับไตพังมันได้แค่ชั่วคราวและที่สำคัญเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหปวดไปหมดไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่ปวดหลังทำงานนั่งออฟฟิศซินโดรมขับรถนะคะหรือบางคนปวดจากโรคประจำตัวปวดจากการกินยาปวดจากโรคเรื้อรังปวดจากอายุใดๆก็แล้วแต่วันนี้เราเลยบอกว่านี่เป็นสูตรที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรสำหรับแก้อาการหรือสูตรใครที่กำลังทำกายภาพหรือใครที่ต้องการลดของอาการปวดเมื่อยนะคะพี่ชมพู่อันนี้สามารถใช้ได้เลยเพราะนี่
ครับ
จ้ะ
เป็นสมุนไพรไทยเรายกร้านตำรับแผนไทยมาอยู่ในบ้านเสิร์ฟถึงบ้านคุณถามว่าไปทำงานเขาเรียกไปนวดทีนึงค่ารถเท่าไหร่ไปทำกายภาพทีนึงค่ารถอีกเท่าไหร่วันนี้เรามีตำรับสมุนไพรไทยที่เป็นสูตรแก้อาการตัวนี้มาให้เลยนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะคะกระปุกหนึ่งวันนี้จัดโปรมาให้พิเศษเลยเพียงแค่100
อืม
ชุดเท่านั้น
อ๋อ
1กระปุกปกติเนี่ย699 บาทนะคะ4กระปุกเนี่ยนะคะคูณไปเลย7
ค่ะ
4 8เกือบ 3,000แล้วแต่วันนี้ขอเป็นราคาเดียวนะคะเพียงแค่แบงค์พันมีตังทอนนะคะ999
ครับ
บาทเท่านั้น999 บาทเท่านั้นนะคะและ100 สายแรกนะคะรับฟรีไปเลยกับเลสข้อมือสีทองคำอันนี้สวยมากใส่แล้วหรูใส่แล้วขับผิวผ่องออร่ามากๆเลยนะคะอันนี้แถมไปด้วยไม่ต้องเพิ่มเงินนะจ่ายแค่เท่าเดิมและวันนี้ยังไม่ต้องโอนเงินเข้ามานะคะเดี๋ยวของไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วค่อยไปจ่ายเงินหน้าบ้านค่าจะส่ง200ไม่ต้องเสียฟรีทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกโทรด่วน 020160000 นะคะหรือว่า Line @tv999 ค่ะ
โอ้คุ้มมากเลยอ่ะโอ้โห
ทีนี้ คุ้มมากเลยใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงเป็นสินค้าขายดีตัวนี้เป็นพัฒนาสูตรจากตำรับวัดโพขึ้นชื่อรือชาเรื่องการบำบัดความปวดจะเป็นแผ่นทองแบบนี้
ครับ
นะคะถ้าเราปวดตรงไหนเราทาตรงนั้นเช่นตรงนี้ค่ะบริเวณตรงข้อมือตรงนี้นะคะถือของหนักนะคะเส้นมันยึดเส้นมันจมเส้นมันตึงมือชาเท้าชาเป็นตะคริวไม่มีแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงปวดตามข้อปวดตามเข่านะคะตัวนี้สามารถนวดไปเลยมันเป็นสูตรเย็นแล้วกลิ่นหอมอโรมาพี่ชมพู่ได้กลิ่นไหมคะ
อืม หอมมากเนี่ย
พี่ก๊อฟเนี่ยกลิ่นแบบหอมเย็น
อืม ครับผม
เหมือนเวลาเราไปร้านนวดแผน
สดชื่น
เออ
ไทยอ่ะแล้วเขาใช้แต่มันหอมกว่า
ไม่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะติด
อืม
ครับ
เสื้อผ้าแล้วก็ซึมลึกนะคะพอทาปุ๊บมันจะซึมลึกลงเส้นเลย
อ๋องั้นแสดงว่าเวลาทาไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปออกแรงอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวเขาซึมลงไปอยู่แล้ว
ไม่ ถูกต้องค่ะตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็ควบคุมการผลิตโดยทีมแพทย์แผนไทยที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า
ฮะ อืม
5 ปี มั่นใจในคุณภาพได้อย่างแน่นอนกลิ่นหอมอโรมาผ่อนคลายไอ้ที่นอนไม่หลับเครียดไมเกรนนะนวดตรงเนี้ยเนี่ยตรงบริเวณกกหูตรงเนี้ยนะคะมันเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทตรงคอตรงเนี้ยนะคะพอนวดไปปุ๊บมันจะค่อยๆคลายนะมันเหมือนแบบปมถั่วงอกนะคะพอคลายปุ๊บไออาการที่มันนอนไม่หลับตื่นมากลางดึกตื่นมาไม่สดชื่น
ครับ เออ
จะรู้สึกผ่อนคลายเลยอย่างคุณแม่ท่านนี้นะคะ
ค่ะ
คุณแม่พิสมัยค่ะ คนนี้เนี่ยอายุ 91ปี
ครับ
ปกติคนที่อายุ 91 ปีเนี่ยต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะคะแต่คุณแม่ <laughs> อันนี้ยังอายุ
นี่นะโอ้โห
91 ปีเนี่ยหลังยังแข็งนะคะยังแบบว่าโอ้โหเนี่ยลุกขึ้นพรวดได้เลยสุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดครับ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม้เท้าด้วย เดี๋ยวดูคุณแม่ดูยกขานี่คือคน 91 ปีนะคะ
โอ้โห
เป็นหมอดูลายเท้าดูดวงตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มบางทีลูกค้าติดพันโอ้โหถามว่า
ครับ
91 เนี่ยมันต้องตึงเส้นมันต้องยึดต้องตึงอยู่แล้ว คุณแม่บอกโอ้คุณแม่ใช้ Sukaya ทุกวันค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ
อืม
คุณหมอประสานค่ะ คุณหมอประสานท่านนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นหมอนักแก้อาการอยู่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
เป็นหมอที่ดังเลยแหละ แล้วคนไปทีไปกันเป็นคันรถเลยค่ะ ตอนนี้ที่นวดอยู่คุณลุงก็ตกต้นมะพร้าวสะโพกหลุดอ้าวก็ต้องมาแก้อาการกันคุณหมอประสานนอกจากท่าทางการนวดแล้ว
อืม
ก็ได้ใช้ Sukaya เป็นตัวช่วยไปด้วยนะคะ คุณหมอบอกโอ๊ยเบาแรงไปได้เยอะเลย ทั้งท่าทางการนวดเอ่ยนะคะ เพราะตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสูตรสมุนไพรไทยใช้ได้ต่อเนื่องเลย และมันเป็นสูตรเย็นไม่แสบผิว คุณหมอก็ใช้ Sukaya เป็นประจำให้กับลูกค้า แล้วทุกคนที่ไปเนี่ยก็ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกโอ้โหนวดหลายคนหลายเคส คุณหมอเองก็ปวดก็เมื่อยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ คุณแม่ท่านนี้เป็นนักแหร่ชื่อดังอายุ 73 ปีนะคะ มีปัญหาเรื่องของอาการปวดเข่านะจะขึ้นบ้านทีเนี่ยมีอาการปวดแข้งปวดขา หรือมีอาการไหล่ติดสะบักจมใส่เสื้อผ้าทีต้องให้ลูกหลานช่วยกันใส่นะคะ คุณแม่ก็ใช้ Sukaya เป็นประจำนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะใส่เสื้อผ้านะคะ ยกแข้งยกแขนซ้าย ยกแขนขวานะคะไอ้เส้นที่มันจมมันยึดมันตึงเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่มีอาการ แล้วยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะ ลองมาหมดและยากินยาชุดกินแล้วมันแสบกระเพาะค่ะ วันนี้เอาเป็นในรูปแบบของการทาให้ใช้งานง่ายๆ เพราะนี่มันเป็นสูตรตำรับสมุนไพรไทยนะคะ ไม่มีอันตรายไม่ได้มีสารเคมีใดทั้งสิ้นเลย 1 กระปุกปกติ 699 บาท จัดชุดคลายเส้นไปให้ 4 กระปุกรวมแล้วเกือบ 3,000 แต่วันนี้ไม่ต้องไปจ่ายถึง 3,000 ขอแบงค์พันใบเดียวมีตังทอน แต่มีโควต้าให้แค่100 ชุดเท่านั้นนะคะ และตอนนี้เหลือเพียงแค่ 40 เซตแล้วนะคะ
โอ้โฮ สายแน่นมาก
40 เซตแล้วสายโทรเข้ามาแน่นมาก เพราะฉะนั้นรีบนิดนึง เพราะว่า 100 เซตแรกเราจะให้นะคะ เป็นตัวข้อมือเลสข้อมือสีทองคำใส่แล้วผิวผ่องขับออร่าราศีจับไปเลยอีก 1 เส้น
ครับ
ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเหนือใต้ออกตก 200 บาทไม่ต้องเสียนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องจ่ายเงินวันนี้ยังไม่ต้องโอนเงินมาให้นะ รับของค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านโทรด่วน 020160000 ย้ำนะคะ 0160000 หรือไลน์ไปค่ะ @tv999 @tv999 นั่นเองค่ะ คือเรียกได้ว่าปัญหาหลายคนนะพี่ก๊อฟนะคือมีปัญหาเรื่องของอาการบางทีขับรถด้วยอาชีพด้วยนะพี่ชมพู่เนาะ
ครับ ครับ
นี่ดมติดเลยนะหอมกลิ่นดีมากคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
กลิ่นแบบ
นี่คือรีดเส้นไปได้เลยหลาย
ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
คนเนี่ยนะ เอาไปให้ที่ร้านนวดช่วยนวด
เออ
แต่บางทีเนี่ยกลับมาเอ้ยบางคนมีระบมกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าน้ำมันนวดมันอาจจะไม่ได้คุณภาพไม่ได้ความเข้มข้นเท่าไหร่
ฮะ
มันอาจจะแค่แบบลื่นๆ ให้มันนวดสบาย
อ่าใช่ใช่ ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันใส่ตัวแก้อาการมันใส่ตัวสมุนไพรที่เป็นตำรับยาแผนโบราณเนี่ยเข้าไปด้วย
อะไรบ้างล่ะส่วนผสมนั่นน่ะ
โอ้ยมันมีทั้งตัวไพลนะคะซึ่งอันนี้ก็อยู่ในตำรับของวัดโพด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ยังมีทั้งตัวเถาเอ็นอ่อน ดูแลพวกเส้นเอ็นนะคะ คนที่มีอาการเส้นยึดเส้นจมเส้นตึงนะคะ คนที่มีอาการปวดเส้นปวดสะบักนะ พวกกล้ามเนื้อ นักกีฬาอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนเล่นฟุตบอลก่อนออกกำลังกายมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อฉีกขาดสามารถใช้ได้เลย เพราะนี่เป็นสูตรเย็นนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีพวกทองพันช่างภูคาวมายราบรางแก้ว พวกเนี้ยนะคะ มันเป็นกลุ่มตำรับยาสมุนไพรไทยนะคะที่เรียกได้ว่า
อ๋อ
คัดสรรมาเอาเฉพาะแบบเขาเรียกว่าน้ำสักหยดก็ไม่ใส่ คือให้มันมีความเข้มข้นสูงมากนะคะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยทาปุ๊บให้มันซึมลงเส้นเข้าไป ใครที่มีอาการปวดลึก หรือว่าแก้อาการตัวนี้สามารถใช้ได้เลย แล้วไม่ต้องกลัวว่าเปื้อนเสื้อผ้าหรือว่าเปื้อนเส้นผมด้วย เพราะฉะนั้นนะคะขออนุญาตย้ำเลยเดี๋ยวให้ดูอย่างคุณแม่พิสมัยอย่างเงี้ยนะคะคนนี้อายุ
ครับ
91 ปี ขออนุญาตเลยนะ ถ้าใครนะเขาเรียกว่าทำยังทำท่าเหมือนคุณแม่พิสมัยยังไม่ได้นะ เนี่ยเอาไปใช้เอาไปทดลองใช้ได้เลย คุณแม่เนี่ย 91 ปีไม้เท้าอยู่ไหนทำไมหลังยังแบบแข็งแรงขนาดนี้
อืม
ยกขาตีขาได้แบบสบายเลยเนี่ยค่ะดูสิคะ
นี่ดูสิ
โอ
เนี่ยนี่คนอายุ
้
91 ถามว่าตอนแรกมันก็ไม่ได้ก็ต้องนวดต้องกึงไอ้เส้นที่มันตึงนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่ายุดยกชุดเขาเรียกว่าร้านแผนโบราณ
เออ
ส่งตรงถึงบ้านในราคาแบงค์พันมีตังทอน
อยากได้แล้วขอโปรอีกทีนึงนะ
อ่ะวันนี้นะคะทั้งเซ็ตทั้งมวลนี้คลายเส้นกันไปเลยจาก
ครับ
3-4 พันไม่ต้องไปจ่ายราคานี้ ขอแบงค์พันไปเดียวตังทอน 999 บาท 999 บาท และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เหลือ 20 สายสุดท้ายแล้วนะคะกับตัวเลสข้อมือทองคำตัวนี้ให้ไปด้วยนะคะ
อุ้ย
สีทองคำอีก 1 เส้น ผู้ชายใส่ก็ได้ผู้หญิงใส่ก็สวยเลยนะคะ ไปเสริมราศีเสริมบารมีให้กับตัวเรานะคะ ทั้งเซตนี้จ่ายเงินเท่าเดิม 999 บาทเท่านั้นนะคะ 020160000 นะคะ 020160000 หรือ add ไลน์ไปนะคะ QR code ด้านล่างขวามือนี้ @tv999 @tv999 นั่นเองนะคะ เก็บเงินปลายทางค่าจะส่ง 200 ไม่ต้องเสียเพราะว่าจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ
วันนี้ไม่เพิ่มสายด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าของเขาว่าขาดตลาดไปช่วงนึงแล้วนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เออ
จริง
เป็นสินค้าขายดีเลยค่ะ
ดีอันนี้นั่งนวดอยู่เพลินเลยอ่ะ
เออ
บางทีเนี่ย
02
ที่
016
016 0000
ใช่บางที
ไลน์แอดนะฮะทีวี999
ค่ะ ใช่